นี่แหละคือถนนเมืองไทยป้ายบอกทางก็ชัดเจนบ่าวไกลเอ๋ยทางออกที่16ไปถนนสุขุมวิทสามารถเชื่อมต่อไปยังสมุทรปราการสำโรงหรือว่าไปสี่แยกบางนาได้เข้าไปพุ่นแล้วบ่าวไกล้เอ๋ย
โอ ทางสุขุมวิทที่เฮาไปมื้อนั้นแม่นบ่
แมนเอกมัยตรงเข้าไปกรุงเทพพุ่นแหละ
โอ้ ปาดโตพี่น้องเอ้ย
ถ้าเอาด้านซ้ายนะเป็นทางออกหมายเลข16ตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ของสมุทรปราการแล้ว
ตรงนี้เห็นบ่โอ
แมน้
พี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
อึ้งแห้งครับอึ้งแห้งอึ้งแห้ง แม่อึ้งแห้งอะ ต้องยอมรับยอมรับยอมรับไปดีครับประเทศไทยคือสุดยอดเลยครับบ่ได้อวยเด้อครับพูดตามเขาจะพูดทางมันก็มีรถไฟฟ้าแล่นตัดไม้เลยพี่น้องปาดตัวพี่น้องเอ้ย
ปา ด จะมีทางตัดผ่านคือเส้นทางรถไฟฟ้า BTS จาก
แม่น
เคหะสมุทรปราการไปคูคต
คูคต
ปลายทางนี่นะคือ
ปลายทางอยู่คูคต
BTS พี่น้องเอ้ยสะดวกสบายในการเดินทาง
ปาดตัวครับนี่คือภาพนี่โอ้โหแบบหาส้มเลยยากนี่ภาพนี่พี่น้องนะ โอ้โห
รถไฟดันผ่านพอดีเลย
นี่ครับ นี่ครับคือการ คมนาคมการขนส่งการให้บริการของรถของประเทศไทยรถเมล์ยังบ่พอรถแท็กซี่ยังบ่พอรถแคปยังบ่พอต้องมีรถไฟฟ้าอีกต้องยอมรับอีกครับพี่น้องครับทางข้างมือนี่เป็นโอช้างเอราวัณ
นี่คือแลนด์มาร์ค
สา ธุ
ที่ชาวสมุทรปราการหรือว่าชาวไทยให้ความเคารพมาขอพร
นับถือเนาะ มาขอพรคือช้างเอราวัณที่อยู่ในพื้นที่
ช้างสามเศียร ช้างเอราวัณสมุทรปราการ
อยู่สมุทรปราการเนาะครับจะเป็นแลนด์มาร์คเลยเนาะ
บนถนนสุขุมวิท มุ่งหน้าเข้า ศาลากลางสมุทรปราการ
โอ้
นี่คือปากน้ำสมุทรปราการบ่าวไกลเอ๋ย
นั่นถ้าผู้ใดอยากมากราบไหว้บูชามาได้เด้อครับอยู่ที่สมุทรปราการเนาะ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วไปต่อเลยกันแล้วกัน
โอ้โหไปอีกไป
จุดนี้ที่เราอยู่เป็นถนนพระรามโอ้โหว่าผิดอีกแล้วเป็นถนนหมายเลข9บ่าวไกล เป็นถนนกาญจนาหมายเลข9ฝั่งตะเวนออก ฝั่งซ้ายมือจะเป็นทางลงไปพระประแดงพระสมุทรเจดีย์ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข303บ่าวไกล ทางออกที่15
เราจะตรงไปทางสมุทรปราการบางนา
แม่ถ้าตรงไปสมุทรปราการจะไปทางเข้าลงบางนา จุดที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาหมายเลข9ฝั่งตะเวนออกคือบางนา
อ๋อ
นะจากบางนากับไปสิ้นสุดอยู่ที่บางน้อย
เขา
กิโลเมตรที่35 55
จับจุดว่าไปบางนาโหลดมาซั่นเนาะ
แม่แต่มันจะมีทางลงทางแยกอีกต่างหากนี่คือความอลังการอีก้จุดหนึ่งที่อยากให้บ่าวไกลได้เห็นคือ
โอ
สะพานวงแหวน
สะพานวงแหวน
แม่นเขาเรียกกันว่าสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม
โอ้โห
กาญจนา
แน่ไปแต่ไกลเลยพี่น้องด้วยตั้งสง่าจุครับ อลังการงานสร้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ด้านซ้ายมือคือทางลงไปพระประแดงพระสมุทรเจดีย์
พระประแดงโอ
ก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการคือกันลงไปถนนสุขสวัสดิ์จะเชื่อมต่อเข้าไปทางพูนและบ่าวไก่ลาดบุรณะบางประกอบพระราม2ได้อีกทีหนึ่งวนไป
้ โอ้โหสุดยอดเลยเนาะมาโบเนาะสุดยอดเลย่
แม สุดยอด
เบิ่งยามใดกะบ่มีเบื่อผ่านยามใดกะบ่มีเบื่อแต่ละคนอาจจะเคยผ่านแต่ ຕ້ອງມີບາງຄົນນະທີ່ນັ່ງຢູ່ຊື່ໆ ຕ້ອງຈັບກ້ອງຂຶ້ນມາຖ່າຍສະພານແຫ່ງນີ້ ແມ່ນບໍ່ ບ່າວໂບ້?
แม่น ด้วยความที่ตะลึงนะบ่าวไก่
แม่น
บางคนก็บ่ฮู้ว่าสะพานนี่ เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองๆคือกัน อาจจะบอกว่าเป็นสะพานภูมิพล บ่แม่นนะบ่าวไก่ เป็นสะพานวงแหวน
บ่ บางที
สะพานวงแหวน
บ่าวไก่เห็นก็ โอ้ สะพานอันเดียวกันกับสะพานภูมิพล 1
สะพานภูมิพลอยู่พู้นไกลๆนู่น
ພຸ້ນບໍ່?
แม่น
โอ้ ทุกพี่น้องเอ้ย
นี่คือสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม
ป๊าดโธ่ ບ່າວໄກ່ຊິໄດ້ຈຳໄວ້ ບາງທີບ່າວໄກ່ໄດ້ຜ່ານມາทางนี้ จะสิได้บอกเพิ่นถืกว่านี่คือสะพานวงแหวนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง คือสวยงาม อลังการงานสร้างนี่ครับ ถนนอยู่เทิงสะพานนี่ก็ยังมีทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเลน แม่นไหมพี่น้องครับ ห้าเลนน่ะก็สิมาโฮมกัน สิเหลือสามเลนบัดนี้เนาะ โอ้โห
นี่แหละคือความอลังการบ่าวไก่
พี่น้องครับ ความอลังการงานสร้างของเพิ่นนี่ครับ
ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยไปถ่ายคลิปนะบ่าวไก่นะ เป็นถนน ถนนที่เชื่อมต่อมาจากพระราม 3 แล้วขึ้นสะพานภูมิพล แล้วจะมาลงตรงปู่เจ้าสมิงพราย แล้วมาเชื่อมต่อตรงกาญจนาอีกเทื่อหนึ่ง
นี่แหละความพิเศษของถนนของประเทศไทยพี่น้องครับ
หม่องนี้
สามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกๆเส้นทางนี้ ขนาดสะพานนี่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ยังเชื่อมต่อกับสะพานไปอีกสะพาน อีกสะพานหนึ่งไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดเลยครับ คือการออกแบบการวางแผนของเพิ่นนี่แม่นผ่าน ผ่านเลยพี่น้องวะ
ปาด
ปาด ปาด ปาด ปาด
ก็ย้อนว่ารถหลาย ย้อนว่าเศรษฐกิจขยายตัวของเมืองไทย
แม่น
ปาด ฝั่งนู้นเห็นบ่ สะพานภูมิพล
โอ้ พู้น ฝั่งนู้นแฮงสวยสดงดงามครับ
บนแม่น้ำเจ้าพระยา
ถือว่าเฮามองไปทางนี้ครับ สิชมทิวทัศน์ วิวรอบเมืองได้ วิวรอบเมือง หรือว่าวิวการเป็นอยู่ของชาวอยู่แคมแม่น้ำเจ้าพระยาได้พี่น้องครับ เห็นทิวทัศน์แบบสวยสดงดงามอีหลีพี่น้อง
นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา เส้นเลือดใหญ่ของคนไทย
แม่นแล้ว
ที่หล่อเลี้ยงหัวใจคนไทยทั้งประเทศ
แม่นพี่น้อง เพราะว่าการขนส่งทางเรือก็เป็นหนึ่ง การขนส่งทางบกก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วพี่น้องครับ
สุดยอดบ่าวไก่
สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดของประเทศไทยแล้วครับ สุดยอดแล้ว เป็นหนึ่งในเอเชียนะ
ปะโถ ปะโถ บ่าวไก่เอ๋ย สุดยอด ทางลงนั่นนะบ่าวไก่เอ๋ย จะเป็นทางลงไปทางถนนปู่เจ้าสมิงพราย หรือว่าจะเชื่อมต่อไปยังถนนพระราม 3 ได้เด้อบ่าวไก่
ป๊าดโธ่ อ้อมไปทางพุ้นเนาะ
แม่น โดยจะพาไปเชื่อมต่อกับ
อ้อมไปพุ้น
สะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 อีกเทื่อหนึ่งเด้ ตามป้ายบอกทาง ตรงไปก็จะเป็นสุขุมวิท สมุทรปราการ บางนา บางพลี
คือสวยงาม
ตรงไปนะสำโรง
มุมนี่แฮงสวยงามบ่โบ้ ป๊าดโธ่
ออนซอนบ่
ออนซอนหลาย ออนซอนหลาย เห็นตึกเป็นชั้นๆๆๆ นี่คือภูเขานี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละคือเมืองหลวง คือความเจริญ คือ ความเจริญคือเมืองเจริญแล้วถือว่าเมืองพัฒนาแล้วพี่น้องครับโอ้โห
สุดยอดเมืองไทยบ่ <laughs> โอ้ยกรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการค้าการปกครอง
สุดยอดครับสุดยอดเมืองไทยครับ แมน ใช่แล้วครับเหมือนกรุงเทพ ดุจกับเมืองสวรรค์โอ้โหเนี่ยเหมือนสวรรค์บนดินพี่น้องเอ๋ยครับ
นี่แหละหนทางดีถนนดีไผเห็นไผก็อยากมาบ่าวไก่
แมนไปเห็น
นี่แหละคือเพิ่นบอกว่า สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน
มีแต่แดดกับฝน สุดจะได้เมืองคน
<laughs> สุขอยู่ในเมืองคน มีแต่เฮาสองคนนี่แหละว่าซั่น
มีแต่เฮา
<laughs> พี่น้องเอ้ยบอกอย่าเว้าหัวเด้อพี่น้องเพื่อเป็นการเสริมสร้างในการ
แบบ คลายเครียดคลายเครียดคลายเครียดนะ
เบิ่งคลิปพี่น้อง เอาล่ะบ่าวกับบ่าวไก่จะเชื่อมต่อไปยัง บางนาเด้อพี่น้องเด้อสิ้นสุดอยู่ที่ด่านบางแก้วจะเอาภาพบรรยากาศช่วงของถนนบางช่วงบางตอนฝากตอนพี่ทุกท่านให้เบิ่งได้เห็นดูนำกันบ่าวไก่ยาวต่อกันไปเลยกันแล้วกัน
แมน
ด้านนี้ตรงแยกนี้บ่าวไก่จุดตักนี้เป็นทางออกที่ 17 ทางออกหมายเลขที่ 17 ออกไปถนนศรีนครินทร์
สู่ศรีนครินทร์นะต้องไปเป็น
ตรงไปถนนเทพรักษ์บางนาบางพลี
เทพรักษ์ โอ
จุดนี้ซ้ายมือนี่ออก้ไปศรีนครินทร์หรือว่าออกไปสมุทรปราการได้บ่าวไก่บนถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าเข้าไปบางกะปิ
ปา โต สุดยอดดีบ่โว้ย
บางกะปิลาดพร้าวพัฒนาการผู้ใดบ่าวไก่
นี่แหละคือว่าบ่มีหลงเนาะบ่มีหลงขึ้นมาบ่มีหลง
บ่มีหลงสังเกตตามป้ายบอกทางว่าเฮาสิไปไสนะบ่าวไก่นะ
แม่เฮาต้องจับจุดให้ได้ว่าเฮาสิไปไสเนาะ
ถูกต้องที่สุดเลย
ครับ
ทางออกหมายเลขที่ 17
ตัว ถ้าเฮาสิไปบางนาก็เบิ่งบางนามันก็บอกลูกศรชี้บอกเลยว่าเฮาไปบางนา3ช่องทางจังซี่สี่สามช่องทางเฮาสิลงศรีนครินทร์บางกะปิสมุทรปราการเฮาก็ลงซ้ายมือโลด
ถูกต้องแล้ว
โอ้นี่ครับคือความชัดเจนของถนนหนทางของประเทศไทย มีบอกทุกๆเกือบว่า ทุกๆจุดเนาะไกลไปบ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลก็บอก
แท็กซี่บ่ไกลป้ายบอกทางจะมีทุกๆ50 เมตร
บ่
บนท้องถนนเด้
โอ้เนาะ
ถ้าเขาขับรถบ่มีใจลอยบ่มีละเมอรับรองบ่หลงแน่นอน
ว่า แม่น
อุ้ยเดี๋ยวเขาจะไปต่อเลยกันแล้วกันว่าไกล
ค่ะไปเลย
ตรงด่านบางแก้วบ่าวไกลเลย
โอ้บ่โว้ย
ตรงนี้คือ ด่านบางแก้วที่เป็นจุดตัดกันระหว่างถนนกาญจนาหมายเลข 9ฝั่งตะเวนตกและฝั่งตะเวนออกบ่าวไกล
โอ้นี่แหละ
ตัดกันตรงถนนบางนา
อืม
ถ้าออกไปซ้ายมือเป็นถนนบางนาตราด นะถนนหมายเลข 34แม่นเขาสามารถขึ้นทางด่วนได้โทเวได้ไป
ออกมาจะเป็นบางปะอิน นี่ชลบุรี โอ
อม้ตะนคร ไปชลบุรี
อืม โอ้ ฮอดชลบุรีอยู่ด้วยเนาะ
แม่นทางด่วนบุรพาวิถี
ปาโตสมแล้วสิได้มาสมแล้วสิได้เห็นบ่โบเอ้ยนี่แหละอยากคู่อยากเห็นว่าทางใดทิศตะเวนตกทางใดทิศตะเวนออกของถนนแห่งนี้พี่น้องบ่โบ
มื้อนี้ก็มีโอกาสดีบาวโบก็เป็นวันหยุดก็เลยพาบ่าวไก่มาเบิ่งด้วยพี่น้องเด้อบรรยากาศของทางด่วนมอเตอร์เวย์ กาญจนาหมายเลข 9 ฝั่งตะเวนตกและฝั่งตะเวนออกบ่าวไก่ นี่
โอ้ ทางใดทางฝั่งตะเวนตก ทางใดฝั่งตะเวนออกบ่นี่
กะจุดที่เฮาแล่นมานี่แหละเป็นฝั่งตะเวนตก
เออ เฮามุ่งหน้าไปฝั่งตะเวนออก
ฝั่งตะเวนออก แม่น หมายเลข 9 คือกัน เบิ่งห้างอีเกียบางนา ปาด นี่คือด่านบางแก้วบ่าวไก่ เฮาเดิน เฮาขึ้นมาจากด่านบางขุนเทียน มาสิ้นสุดอยู่ที่ด่านบางแก้ว เชื่อมต่อกันระหว่างกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ฝั่งตะเวนออกด้านหน้าเฮา
ปาดโธ่
นี่แหละบ่าวไก่ เอ้า
โอ้ นี่คือด่านบางแก้ว 2 เนาะ
แม่น บางคนก็บอกว่าจุดนี้เป็นด่านแยกวัสดุว่าซั่น <laughs> เฮาจะจ่ายค่าผ่านทาง เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันเท่าใด
เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงเด้อ
อาจจะ 60 บาท หรือ 80 บาทก็บ่แน่ใจ
ประมาณ 60 บาท
โอ้ ลืม <laughs> ลืมบัตร 55 บาท
ตรงนี้ 55 บาทเด้อครับพี่น้อง
ท่านผู้ชม ขึ้นจากด่านบางขุนเทียน มาลงแยก
ด่าน
บางแก้ว จุดสิ้นสุดของกาญจนา ฝั่งตะเวนตก
โต สุดยอดเลยบ่าวโบ้
55 บาท
นี่ถนนเส้นนี้ ปาด แต่แม่นอีหยังพี่น้องเอ้ย
งงบ่
ตัดไขว้กัน
ไขว้กันไปไขว้กันมา
ไขว้กันไปไขว้กันมา เหมือนเฮาผูกเชือก ผูกต่อกัน ผูกต่อไป ผูกต่อมา จักไปไสแหน่ จักมาไสแหน่ บาดนี่บ่
เอาง่ายๆ คือจั่งเส้นข้าวปุ้นเลยบ่าวไก่
แม่น คือเส้นข้าวปุ้นนี่
ปาด ออนซอนบ่ ออนซอนบ่
โอ้ยครับ เบิ่งแล้วคือมายุมายะฮัก ถึงในการออกแบบของเพิ่นพี่น้อง
ปาด เบิ่งเอาติล่ะ เบิ่งเอาติล่ะ
ปาด ปาด
ถนนเมืองไทยออนซอนบ่ บ่าวไก่
นี่ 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 เส้นนี้แฮงสุดยอดเลย ป๊าด นี่คือโค้งขึ้น
อันนี้โค้งขึ้นไปทางด่วนบูรพาวิถี
แม่นบ่
จะไปชลบุรี
ทางไปชลบุรีบ่ทางนี้
แม่น ขึ้นทางด่วนบูรพาวิถี
ป๊าด โตพี่น้อง นี่
นี่ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทางด่วนนะบ่าวไก่
แม่น แม่น โอ้
ทางด่วน
สุดยอดอลังการ ลงมาตรงนี้ ข้างๆ นี่ ข้างๆ ที่เป็น
สุดยอดบ่
ปลูกต้นไม้เขียวชอุ่มเลยพี่น้องครับ โอ้ นี่แหละครับ ความเจริญควบคู่กับธรรมชาติดี ของจริง ของจริงจริงๆ
<laughs> ก็ถือว่าบ่าวโบ้เองกับพาบ่าวไก่มารับชมทางด่วนกาญจนาฝั่งตะเวนตก แล้วมาเชื่อมต่อกับฝั่งตะเวนออก ณ ตอนนี้ ณ จุดนี้นะบ่าวไก่
โอ้
เป็นจั่งใด
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย
ได้เห็นแล้ว
ได้เห็นแล้วครับ สมคำล่ำลือ สมคำที่อยากมา อยากมาเห็นอีหลี ขอบคุณบ่าวโบ้หลายๆ เด้อครับ ที่พาบ่าวไก่มาเบิ่งมื้อนี้ครับ บ่าวไก่ก็หยุดงาน บ่าวโบ้เพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ได้มีโอกาสขอติดรถติดรางเพิ่นมา เพื่อมาเปิดหูเปิดตา บ่าวโบ้ก็อยากให้บ่าวไก่เห็นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง คือบ่าวโบ้เห็นเนาะ
นี่แหละคือความตั้งใจของบ่าวโบ้นะบ่าวไก่ ได้เห็นได้สัมผัสกับสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นนะ อาจจะเป็นครั้งแรกของชีวิตบ่าวไก่ก็ว่าได้
แม่น แม่นแล้ว
นี่คือถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ฝั่งตะเว็นออกเด้อบ่าวไก่เด้อ
โอ้
จุดนี้ก็เริ่มต้นจากนี่แหละ ด่านบางแก้วไปสิ้นสุดอยู่ที่ กม. 55 นะ ถนนหมายเลข 1 ตรงโรงเบียร์
โอ้ นะ ตรงไปพู้น
แม่น แม่น
โรงเบียร์ มื้อนั้นเนาะ ที่ว่าอิหยังเกาะ ลงมหาวิทยาลัยสงฆ์พุ้นแม่นบ่
แม่น มหาวิทยาลัยสงฆ์
โอ้ นี่บ่าวไก่จำได้แล้วบัดนี้
เอ้า บ่าวไก่เอ๋ย สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้ก็สิเพียงพอเพียงเท่านี้เด้อบ่าวไก่ เว้าไปมันสิยาว เพราะว่าถนนเมืองไทยหลายอีหลีหลายเอาหลอ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
สิลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ้ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ไปสนับสนุนบ่าวไก่ทางช่อง
บ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อครับพี่น้องครับ
ไปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สำบายดีไปแล้ว สบายดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว้าว